ครับขอให้รวยครับเต็นที่เนที่รูปมอกล้องเลยครับเนที่เลยนะคะรปล If you're happy and you thank you

เป็มเลยดีโอ้นี่เป็นแพทเทิร์นนียนะรูด้านซีเป็นที่ดีนะถ่ายรูปกอาลูกเลย